อีขนหัว
เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยครับนี่เกมแมคคาเซิร์ฟ PVP มาเนมเข้ามา เดี๋ยว
มีตัวเล่นมีตัวนี้วะ
โบเข้ามา
โอ้ยสามเสื้อมีเลย
เข้ามา ไม่ได้มาครับผมจริง คนก่อนทุกคนก็มามา ขึ้นของอีกแล้วนะ เร็ว ลงตั้งนานเลย เกิดมาก็ลงเลย ของสีแดงเลย อ้าว เดี๋ยวห้องอ่ะเอ้า เอือ ไอ้สาใครอุดรูวะใครปิด ใครขุดหลุมวะ อืม ไม่ใช่ อืม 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 ก็เป็นก่อนที่จะหมดเลย อุดรู อุดรู อืมอืม เซิร์ฟนี้กูไม่เล่นแล้ว โอเค ไม่ของคุณเออ ของคุณ ไอ้ชาย บ้าน
บ้านผี
ไม่อยู่บูม โอ้ทำไมกูตายวะเซิร์ฟแหลกอ่ะ ไม่แหลกไม่แหลกไม่แหลก ไม่แหลกนะ ไม่แหลกเลยเซิร์ฟแหลก มันจะพูดของ ไม่พูดของคนเหมือน
ทำไมเล่นหมูได้นี่
ไม่โกง
บ้านจะเป็น
เซิร์ฟใหม่ เซิร์ฟนี้เชี่ยมาก
โอ้ยอ่ะจิม มาแล้วก็บ้าไปกะ
เออไอ้
ก็วุ้มก็มีเหรียญเนาะไอ้อันโปรแกรมก็มีเหรียญเนาะ
มะนาวควายอืมอืม
ไอ้บุ๋มมีเกม โอ้ยออกเอาก็นิ่งๆแล้ว
เร็วใส่ข้าว
โอ้ โปรแกรมทำไมมันมีจุดๆได้วะ
เวลาคลิปนี้มันมีจุด
เล่นเกมอัดอัดคลิปทุกวันทุกวันเลย เกมดีกว่า
วัน เข้าไหนควาย
อันนี้บูดีใจไม่มีเกมไม่มีเกมเหมือนสัญญาณอย่างเงี้ยกันเนาะ
ใช่เว้ย เออวันนึงนี่เซิร์ฟพี
ไปยิ่งอย่าเล่นนี่
วี พี อันนี้ map PVP
ยิ่งกำลังเข้าไปเล่นอยู่ฮะ
ข้อมันแหลกอะเซิร์ฟนี้ผมเอาดีกว่า
โอ้ย
เซิร์ฟเนมเตอร์เซิร์ฟคนแหลกไง
คืนนี้
อ่าผมมันเอาน่ะ เดี๋ยวเขาจะทำมาเข้าชีตรอเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ครับบ๊ายบาย
เออบาย บายบายบาย
กูตายรัวเลยวันนี้ เนาะ